สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังนะครับ เหมือนเดิม หลายคนคงเคยเห็นครูกายแก้วตามข่าวนะที่เป็นรูปปั้นนะ ซึ่งหลายสำนักข่าวหลายนักวิชาการหรือว่าคนทั่วไปหลายคนก็บอกว่าโอ้ยนี่แดกคูล่าเนี่ยนะ หรือปีศาจดูดเลือดหรือว่าซาตานเหมือนมาก ซึ่งผมไม่ได้มาสนับสนุนหรือว่ามา โจมตีนะครับมันเป็นความคิดเห็นของคนทั่วไปหรือว่าของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะเชื่อบางคนก็อาจจะไม่เชื่อแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยนะ ทีเนี้ยผมไม่ได้มาพูดถึงเรื่องครูกายแก้วนะครับ ผมพูดให้ฟังอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ผมเห็นครูกายแก้วตอนแรกเนี่ย ผมนึกถึงคุณวิลเลียมฟรานซิสนายนะ ซึ่งเขาเป็นนักแสดงฮอลลีวูดนะครับ แสดงหนังเรื่องหนึ่งไว้ ชื่อว่า Underworld หรือสงครามโค่นพันอสูรนะเขาแสดงเป็นวิกเตอร์หรือว่าเป็นราชาของผีดูดเลือดหรือแวมไพร์เนี่ยมันเหมือนมากนะจนผมคิดว่านี่เป็นต้นแบบหรือเปล่านะครับเหมือนจริงๆนะ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะอันนี้ผมก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัว วันนี้ผมจะมาพูดถึงรูปปั้นล่าสุดนะครับ ซึ่งได้มีการนำมาตั้ง ก็คือ นางพญาจิ้งจอกเก้าหาง พอนางพญาจิ้งจอกเก้าหางตั้งปุ๊บมาเหมือนเดิมนะครับอ้าวจิ้งจอกเก้าหางนี่ฝั่งมารเนี่ยฝั่งอสูรนะเพราะว่า จิ้งจอกเก้าหางที่เราเคยเห็นในอนิเมะในหนังละครหรือว่าภาพยนตร์ของจีนเนี่ยส่วนมากจะเป็นฝั่งมาร หรือเป็นปีศาจนะและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องเล่าของจีนโบราณเกี่ยวกับปีศาจจิ้งจอกเก้าหางของพระแม่หนีวานะ ซึ่งได้ส่งลงมาทำลายราชวงศ์ซางนะครับ ประเทศจีนเนี่ยเขาจะเป็นราชวงศ์เริ่มต้นเป็นเซี่ยซางโจฉินก็คือฉินซีฮ่องเต้เซี่ยซางโจฉินแล้วก็ฮั่นนะครับแล้วก็ไล่ราชวงศ์มาโอ้โหเยอะแยะจนมาถึงราชวงศ์ชิงนะก่อนจะกลายเป็นประเทศจีนเนี่ย เรื่องราวเกิดขึ้นตอนราชวงศ์ซาง ว่ากันว่ากษัตริย์โจ้หวังนะ ได้ไปลบหลู่ พระแม่หนีวานะครับพระแม่ก็เลยพิโรธโกรธแล้วก็ส่งปีศาจจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยลงมาทำลายราชวงศ์ซาง นะครับจนสิ้นซาก ก็คือล่มสลายนั่นเอง ดังนั้นจิ้งจอกเก้าหางก็เลยกลายเป็น ปีศาจนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่ง อสูรปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายนั่นเอง แต่แล้วทำไมถึงมีรูปปั้นนางพญาจิ้งจอกเก้าหางไปตั้งตรง แยกรัชดาลาดพร้าวที่ตั้งอยู่ข้างคูไกแก้วนะครับแล้วใครล่ะจะไปสักการะบูชาปีศาจอสูร สักการะบูชาแล้วจะได้อะไร แล้วเขาเอาความเชื่อไหนเนี่ยมาสักการะ ผมได้ไปสืบค้นข้อมูลเรื่องนี้มาให้นะเชื่อว่า จิ้งจอกเก้าหางที่ตั้งอยู่ตรงรัชดาลาดพร้าวเนี่ยน่าจะเป็นคนละจิ้งจอกเก้าหางกับของพระแม่หนีวานะครับ อาจจะเป็น กลุ่มเดียวกันแต่อาจจะไม่ใช่องค์เดียวกัน เพราะถือว่าจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยผมเรียกเป็นองค์แล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะเรียกยังไงคิดว่าคงเป็นเซียน นะครับในความรู้สึกของคนที่เขาไปสักการะบูชาเนี่ยเขาน่าจะคิดว่าเนี่ยเป็นเซียน ผมก็ เรียกว่าเป็นองค์แล้วกันนะครับ ทีนี้ที่มาที่ไปของจิ้งจอกเก้าหางหรือว่าผู้หญิงที่นั่งอยู่บนหลังจิ้งจอกเก้าหางที่เป็นรูปปั้นเนี่ยเป็นมายังไงมันน่าจะเกิดมาจากความเชื่อเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นความเชื่อโบราณซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมีอยู่มากมายในแผ่นดินจีนนะแต่ละชนเผ่าเนี่ยก็จะเคารพเทพเจ้าของเขานะ เรื่องราวของจิ้งจอกเก้าหางเนี่ย ถูกขุดค้นพบนะครับจากหนังสือเล่มหนึ่งในสุสานสมัยฉินนะครับเป็นหนังสือที่มีชื่อว่า The Classic of Mountain and Sea นะครับ เป็นไม่ใช่หนังสือแล้วกันเป็นบันทึกโบราณซึ่งมีหลายร้อยหน้ามากในบันทึกนี้ได้บันทึกสัตว์แปลกประหลาดหรือบางตำราเขาเขียนว่าบันทึกสัตว์ต่างดาวเลยและก็ยังบันทึกข้อมูลของภูเขาหุบเขาต่างๆไว้มากมายนะครับในสมัยโบราณก่อนที่จะมี ราชวงศ์ด้วยซ้ำนะและในบันทึกเล่มนี้นะครับยังได้กล่าวถึงสมเด็จพระราชินีตะวันตกนะ หรือสมัยนี้ที่เราเรียกกันว่าหวังหมู่เหนียงเหนียงหรือซีหมู่นะ ว่ากันว่าหวังหมู่เหนียงเหนียงเนี่ยเป็นเทพเจ้า ที่มีพลังหยินบริสุทธิ์นะ และเขายังได้อธิบายรูปลักษณะของพระราชินีตะวันตกเนี่ยไว้ว่ามีหางเป็นเสือนะแล้วก็มีฟันเหมือนเสือเลยก็คือเป็นเซียนหรือว่าเป็นเทพเจ้าที่มาจากสัตว์เหมือนกันนะ พระราชินีตะวันตกนะครับอาศัยอยู่ในเทือกเขาคุนลุน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของดินแดนเนี่ยที่จะเป็นประเทศจีนในอนาคตเนี่ยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ มีหลักฐานของการขุดค้นพบข้อมูลของพระราชินีตะวันตกหรือว่าซีหมู่เนี่ย ที่สุสานในสมัยราชวงศ์ฉิน และก็ยังมีทั้งราชวงศ์ฮั่นด้วยนะ พบเป็นรูป ซึ่งวาดอยู่ในกำแพงอิฐนะ ซึ่งรอบตัวของพระราชินีตะวันตกหรือว่าซีหมู่เนี่ย จะมีอีกาสามขา มีคางคก มีสัตว์หลายชนิด และหนึ่งในนั้นก็จะมีจิ้งจอกเก้าหางอยู่นะครับ ซึ่งตามบันทึกโบราณเนี่ยบอกว่าจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยทางเทือกเขาคุนลุ้นเนี่ยไม่มี จะมีอยู่แถบภาคกลาง แล้วจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยไปอยู่ที่พระราชินีตะวันตกได้อย่างไร ตำนานเขาเล่ากันต่อมาว่า ในสมัยนั้นเนี่ยพระราชินีตะวันตกเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่มีพลังหยินบริสุทธิ์ และมีอีกท่านหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าตงหวางกง เป็นเจ้าชายแห่งตะวันออก เจ้าชายองค์นี้มีพลังหยางบริสุทธิ์นะครับสองคนนี้ก็คือหยินหยาง คนหนึ่งเป็นเทพเจ้าผู้ควบคุมพระอาทิตย์ก็คือเจ้าชายตะวันออกเนี่ยควบคุมพระอาทิตย์ ส่วนพระราชินีแห่งตะวันตกเนี่ยควบคุมพระจันทร์นะก็คือเป็นหยินหยางนั่นเอง ในตำนานเล่าว่าสองคนนี้แต่งงานกัน โดยที่เจ้าชายตะวันออกเนี่ยได้มอบของขวัญ เป็นจิ้งจอกเก้าหางจำนวนหนึ่งนะให้กับพระราชินีตะวันตก เธอก็ได้นำจิ้งจอกเนี่ยมาเลี้ยงไว้ที่เทือกเขาคุนลุน และเนื่องจากเทือกเขาคุนลุนเนี่ยมีพลังแห่งการบำเพ็ญสูงมาก จิ้งจอกพวกนี้ซึ่งเป็นสัตว์เนี่ยก็คอยที่จะได้รับพลังนี้แล้วก็บำเพ็ญตัวเองไปด้วย จนสุดท้ายจิ้งจอกพวกนี้ก็กลายเป็นเซียน แล้วก็มีพลังมีฤทธิ์เดชต่างๆมากมาย ก็พากันหนีออกจากเทือกเขาคุนลุนเนี่ยไปทั่วแผ่นดินที่จะเป็นประเทศจีนในอนาคตต่อมาเนี่ยนะ และเรื่องเล่าต่อไปนี้นะครับ จะเป็นเรื่องเล่าของจิ้งจอกเก้าหาง ซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นจิ้งจอกเก้าหางตัวเดียวกันกับที่เป็นนางพญาจิ้งจอกเก้าหางตรงรัชดาลาดพร้าวเนี่ยใกล้เคียงที่สุดแล้วนะ ก็คือมีเรื่องเล่าอยู่ว่า ในสมัยหยวนเฟิงแห่งราชวงศ์ซ่งนะครับ มีหญิงสาวคนหนึ่งสวยงามมาก ชื่ออี้หยูนะอาศัยอยู่ในเมืองชิโจวเนี่ยเป็นคนที่สวยงามมาก แบบเทพธิดาเลย สวยผิดมนุษย์มนาว่างั้นเถอะ เมื่ออายุ 17 ปีเนี่ยหญิงสาวคนนี้ก็ได้แต่งงานกับลุยฟู่ซาง เป็นเศรษฐี ชาวเมืองชิโจวนี่แหละ หลังจากที่แต่งงานไปไม่นานเนี่ยลุยฟู่ซางเนี่ยเศรษฐีผู้นี้ ก็ป่วยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็เสียชีวิตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอี้หยูเนี่ยซึ่งเป็นสาวงามเนี่ยก็แต่งงานใหม่อีกหลายครั้งนะ ปรากฏว่าหลังจากที่แต่งงานไปไม่นานสามีที่แต่งงานด้วยเนี่ยก็จะต้องมีอันเป็นไปตาย แต่งงานกับช่างก่อสร้างก็มีก้อนหินก้อนอิฐหล่นมาใส่หัวตาย แต่งงานกับทหารก็ถูกฆ่าตายอะไรเงี้ยจนชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าลือกันว่าเธอเนี่ยสงสัยจะเป็นปีศาจไม่ว่าผู้ชายคนไหนเนี่ยมาแต่งงานด้วยเนี่ย ก็ตายทุกคนน่าจะเป็นปีศาจที่กินวิญญาณ ทำให้ผู้ชายเนี่ยตายหมด ชาวบ้านก็เริ่มกลัวนะฮะแล้วก็รังเกียจเธอขับไล่เธอให้ออกไปอยู่ไกลๆจากหมู่บ้าน อีหยูเนี่ยก็มาสร้างบ้านอยู่แถวแถวชาน ชานเมืองหน่อยริมริมหมู่บ้านมาทำอาชีพสานรองเท้า วันหนึ่งเนี่ยเธอเจอกับขอทานคนหนึ่งขอทานแก่นะมาเป็นลมล้มพับอยู่ตรงทางเข้าบ้านของเธอเนี่ยเธอเดินออกไปดูขอทานคนนี้แต่ในใจของเธอรู้สึกว่าเธออยากจะช่วยขอทานคนนี้เหลือเกิน รู้สึกว่ามีความผูกพันกับขอทานคนนี้อย่างบอกไม่ถูกนะก็เลยช่วยขอทานคนนี้เข้ามานอนพักอยู่ตรงเพิงหน้าบ้านของเธอ แล้วก็หาข้าวหาน้ำให้เขากินนะครับแล้วก็หาเสื้อผ้าให้เปลี่ยนใหม่ อี้หยูเนี่ยมองขอทานคนนี้แล้วมีความรู้สึกประหลาดมากเธอรู้สึกว่าเธอผูกพันกับคนคนนี้เหลือเกินซึ่งอธิบายไม่ได้ เธอจึงให้ขอทานคนนี้ได้พักรักษาตัวแล้วก็พักเหมือนพักฟื้นอยู่ที่เพิงหน้าบ้านของเธอเนี่ยได้อย่างที่ไม่ตะขิดตะขวงใจเลยนะ ขอทานคนนี้มีชื่อว่ายู่ฟานนะครับซึ่งมีอายุประมาณ50กับ60แล้วก็คือแก่กว่าอี้หยูอี้หยูเนี่ยอายุแค่ประมาณ20นิดๆเองนะฮะหลังจากที่สองคนนี้อยู่ร่วมกันไปเรื่อยๆนะอี้หยูก็รู้สึกดีมากๆนะครับที่มียู่ฟานอยู่ด้วยเหมือนมีความผูกพันกับยู่ฟานแบบผิดปกติไม่เคยเป็นมาก่อนกับผู้ชายคนไหนเลยนะจนวันหนึ่งเนี่ยยู่ฟานเนี่ยก็เอ่ยปากขอแต่งงานกับอี้หยูนะข่าวเรื่องของยู่ฟานซึ่งเป็นขอทานแก่ขอสาวสวยอี้หยูแต่งงานเนี่ยก็แพร่สะพัดออกไปในหมู่บ้านนะทุกคนเนี่ยไม่มาร่วมยินดีกับงานแต่งงานของเขาเลยนะแถมยังเล่าลือกันไปว่าอี้หยูเนี่ยน่าจะหิวอยากกินวิญญาณของมนุษย์นะแล้วก็คิดว่ายู่ฟานเนี่ยซึ่งเป็นขอทานแก่เนี่ยตายแน่ๆหลังจากที่แต่งงานกับอี้หยูเนี่ยไม่นานต้องตายแน่นอนเพราะว่าเชื่อว่าอี้หยูเป็นปีศาจนะในวันแต่งงานเนี่ยไม่มีใครมางานแต่งงานของอี้หยูและยู่ฟานเลยนะครับยู่ฟานก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไหว้ฟ้าดินเสร็จแล้วเราก็เข้าเรือนหอกันถึงไม่มีใครมาก็ไม่เป็นไรหรอกยังไงเขาก็รักอี้หยูนะฮะหลังจากที่สองคนเนี่ยทำการไหว้ฟ้าดินเรียบร้อยเนี่ยยู่ฟานก็พาอี้หยูเนี่ยเข้าเรือนหอพอเขาเปิดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวออกนะอี้หยูก็นำมือมาจับที่หน้าของยู่ฟานปรากฏแสงเปล่งปลั่งนะเหมือนกับเงาะถอดรูปบ้านเราอะยู่ฟานเนี่ยจากชายแก่อายุลดลงฟูบกลายเป็นชายหนุ่มรูปงามนะอายุลดจาก 50-60 เนี่ยลงมาเหลือ 30 นิดๆทันทีแล้วก็หล่อมากนะยู่ฟานเนี่ยสารภาพความจริงกับอี้หยูว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นมนุษย์นะแต่เขาเป็นจิ้งจอกเก้าหางซึ่งบำเพ็ญถึงขั้นเซียนแล้วนะและก็บอกความจริงกับอี้หยูว่าจริงๆแล้วเนี่ยอี้หยูกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันมาทุกชาติไปคือเป็นคู่กันมาทุกชาติของอี้หยูเนื่องจากว่าตัวยู่ฟานเนี่ยเป็นจิ้งจอกเก้าหางซึ่งเป็นเซียนและมีความเป็นอมตะไม่มีวันตายนะแต่อี้หยูเนี่ยเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกชาติที่อี้หยูเนี่ยเกิดมาเนี่ยเขาก็จะมาตามหาอี้หยูแล้วก็อยู่ด้วยกันจนอี้หยูเนี่ยแก่ตายพออี้หยูจะตายหรือว่า ใกล้จะตายเนี่ยเขาจะนำพลังของเขาเนี่ยใส่ไว้ในดวงวิญญาณของอี้หยูนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าอี้หยูเนี่ยกลับมาเกิดใหม่แล้วเขาก็จะมาตามหาอย่างเงี้ยทุกชาติทุกชาตินะพอยู่ฟานอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังเนี่ยอี้หยูก็เหมือนเข้าใจดีนะก็เหมือนระลึกชาติของตัวเองได้นะครับทั้งสองคนนี้ก็รักกันอย่างมากยู่ฟานเนี่ยเห็นว่าอี้หยูเนี่ยจะต้องแก่ตายในสักวันหนึ่งเขาจึงบอกว่าขอให้อี้หยูเนี่ยบำเพ็ญตัวได้ไหมเพื่อจะได้กลายเป็นเซียนและจะได้มีชีวิตอมตะและอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอี้หยูก็ขี่หลังยู่ฟานซึ่งเป็นจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยบินไปบำเพ็ญเพียรนะครับว่ากันว่าใครที่ได้เจอกับหญิงสาวงามที่นั่งอยู่บนหลังจิ้งจอกเก้าหางซึ่งเขาจะไปบำเพ็ญเพียรตัวเองให้เป็นเซียนไปทำความดีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะก็ถือว่าโชคดีนะครับใครที่เจอกับหญิงสาวสวยหรือเทพธิดาที่ขี่จิ้งจอกเก้าหางก็แสดงว่าตัวเองเนี่ยจะมีโชคดีหรือถ้ามีทุกข์มีร้อนอันใดก็ตามให้บอกกับเทพธิดาองค์เนี้ยเขาก็จะช่วยเหลือให้คุณพ้นทุกข์นะครับแล้วก็สามารถขอพรได้นานานับประการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองหรือว่าเป็นเรื่องความรักอะไรก็ตามเนื่องจากอี้หยูกับยู่ฟานเนี่ยถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่ง รักแท้นะครับรักบริสุทธิ์แล้วก็ยังเป็น ผู้บำเพ็ญตนให้เป็นเซียน ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ภาพของผู้หญิงขี่จิ้งจอกเก้าหางก็เลยกลายเป็น มงคลซึ่งผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกันกับ รูปปั้นที่อยู่ข้างครูกายแก้วตรงรัชดาลาดพร้าวนี้หรือเปล่า นะ อาจจะเป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเรื่องของ นางพญาจิ้งจอกเก้าหางซึ่งตามรูปปั้นน่ะตรงแยกรัชดาลาดพร้าวเนี่ย เป็น ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนจิ้งจอกเก้าหางนะครับเท่าที่ผมดูในรูปนะถ้าใครมีข้อมูลอื่นก็สามารถมาแชร์กันได้นะสำหรับ ข้อมูลเรื่องนี้ผมก็ไปแปลจากภาษาจีนมาอีกทีก็ได้นำมาเล่าสู่กันฟังสนุกสนุกนะครับ อาจจะจริงหรือไม่จริงอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะฮะก็ฟังเป็นความบันเทิงก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวของจิ้งจอกเก้าหางหรือว่านางพญาจิ้งจอกเก้าหางก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครที่อยากติดตามเรื่องอื่นต่อไปจะกด Subscribe ก็จะขอบพระคุณอย่างมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ